อ่าทักทายค่ะทุกคน หาว หาวแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีกิจกรรมก่อนเรียนให้นักเรียนอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ นักเรียนชั้นปไหนคะเนี่ย ไหนชูมือหน่อยปไหนปหกนะคะอ้าว หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม และขยับไปไหนนะจะออกประตูแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้นักเรียนจะออกประตูแล้วนะคะเอาขยับมาขยับมา เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะคะพร้อมไหมคะ นักเรียนจ๋า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ สี่นะคะสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครูไปอยู่ข้างในดีกว่าเออเอาให้เห็นหน้าชัดๆเลยแล้วครูจะ เดินครูจะถือกล้องแบบหมุนมองทุกคนนะคะ อ่ะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะอ้าวหนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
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 สี่ สี่
สี่
สาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
โอเค เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกนะคะอ่าโอเควันนี้ขอจบกิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียนไว้เพียงเท่านี้ อ่ะนั่งที่ค่ะทุกคน พร้อม พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบให้อีกที พร้อมไหมคะพร้อมแล้ว ฟังให้ดีนะหนึ่งหนึ่งสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง อย่าตามครูอย่าตามครูครูหลอกครูหลอก